สวัสดีครับนี่คือท่าเรือสยามเนสสองศูนย์สองสองนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงครับ วันนี้หลังจากที่บริษัทสยามเนสสองศูนย์สองสองได้มีการลงนามสัญญาสัมปทานเกาะรังนกในพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็ก็จะนำคณะลงมาเพื่อที่จะ ไปดูเกาะนะฮะไปตรวจสอบเกาะ การสัมปทานรังนกของจังหวัดพัทลุงในปีนี้ เป็นการประมูลถึงเก้าครั้งนะครับพอครั้งที่เก้าเนี่ยนะครับก็ได้ มีการเปิดประมูลในราคากลางสามร้อยหกสิบล้านบาทครับ แล้วก็ บริษัทที่ได้รับสัมปทานก็คือบริษัทสยามเนสสองศูนย์สองสองโดยยื่น ซองประมูลสัมปทานที่สี่ร้อยล้านบาทนะครับนี่เป็นบรรยากาศท่าเรือของ สยามเนสสองศูนย์สองสองที่ตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราก็จะพาท่านลงไปสำรวจเกาะรังนก ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือรังนกที่เกาะพัทลุงครับ
โอ้ บรรยากาศดี แต่ว่าหลบกับลิงตะกี้นะ ตังอะไรนิดไม่ได้ลิง
นี่เป็นวันสุดท้ายที่เจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้และกรมฝ่ายปกครองของจังหวัดพัทลุงนะครับ ได้เคลื่อนกำลังออกจากเกาะรังนก หลังจากที่บริษัทผู้รับสัมปทาน เข้ารับมอบเกาะในวันนี้นะครับ